ก็จะมารีวิวลูกอมครูศรีที่ใต้นะคะ
ผ้าไทยหรอ
นี่ค่ะเราอยู่จังหวัดชุมพรนะคะ
ได้ไหม มันเหมือนขนมครกโบราณที่เราเคยกินกัน
ทางธุระที่ชุมพร ลองลูกอมครูศรีนะคะ
เพียงแต่ว่ามัน
นี่ค่ะก็จะมีเม็ดเล็กอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าโบราณเขาจะไม่ได้กรอบขนาดนี้เนาะ
โทรหาแม่
ว่า
แกะนะคะอู้อู้
แม่เอาอะไรบอกเดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ไปฝาก
โอเค ลอตเตอรี่
เลือกไหม
แกะยากมากเลยค่ะสำหรับฉัน
เดี๋ยวให้เขาเลือกเขาอยากได้เลขไหน
ได้
เมื่อกี้ไม่ได้เหรอ
อืมอย่างหนูเหรอจะไม่ได้เลข
<laughs> มันได้อยู่แล้ว มาไม่เอา
มันอาจจะไม่ได้เลขแบบตรงเป๊ะๆแต่ก็
อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนั้น
ต้องได้ใช่ไหม
ตรงได้
แล้วส่วนใต้ซองก็จะมีคำคมนะคะ
หวยนั่นแหละ เหมือนกันนะแม่ลูกอะสมหัวซื้อหวย
ตัวอ่า
ลอตเตอรี่จริงก็น่าซื้อนะเนี่ย
ถ้าเจ๊นะคือเจ๊ไม่ซื้อใต้ดินไงไม่ค่อยซื้อ
แต่เราไม่มีเลขที่จะซื้อไงก็เลยไม่ได้ซื้ออะไร
เอา
แม่ไงคือหนูอะจุดธูป
พัดกินขนมครก
จุดธูป
ที่ชอบซื้อ
อร่อยนะ
ได้ได้
อ้าวครับ
จุดธูปได้แปดห้า
ร้อนอ่ะ
อ่ะเจอ
เอ๊ะได้ห้าสามแปด ก็เลยว่า
ตะวันอ่ะ
นี่ไง
เลยบอกแม่เขา
วันซื้อน้ำแข็งตอนเนี้ยคือทั้งหมดที่มาใต้ด้วยกันนะวันซื้อน้ำแข็งไปทั้งหมดสามแก้วแล้วใช่ไหมลูก
อืมถามกัน จะกินกาแฟเลยป่ะ
ไม่ได้ ไม่เป็นไรพอได้เยอะ
ไม่เธอจะเอากาแฟเลยไหมหรือว่าไม่เอา
อ่านไม่ออกค่ะ
ไม่เป็นไร มันมันมันไม่สนิท
ไม่หลก นะลูก
ระวังประตูบ้าง
ของเขาเปล่า
ประตูอีกประตูนึง
ตะวันป่ะ
ตะวันเอาไอ้นี่ออก
อ่าได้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 แล้วไม่ต้องเปิดแล้ว
เอาไปแล้ว
ต้องเปิดแล้ว
ชัวร์นะ แหม
นี่เราก็ยาไปเลยนะ
เปียเปียคะ
สี่สิบ
อันนี้อร่อยสี่สิบกว่าโลอะไร
กว่านาทีห้าสิบนาทีอ่ะถึง
ใช่ไหมอร่อยนะมันหาอร่อยยากอยู่นะขนม อ่ะเจ๊ก็เจ๊เจ๊ไอ้นี่ไง
เข้าไปในตัว
เจ๊ก็ยังไม่ได้กดตังค์ใช่ปะเจ๊ก็ถามเขาว่าโอนได้ไหมสามสิบบาท
แต่งั้น
บอกไม่
ค่ะ นะคะก็
ดีนะไม่ต้องเดินมา
ไม่หลกแล้วลูกใจเย็นๆ
ก็ติดนิสัยแล้วอ่ะเราไม่
เออแปลก
ก็ไม่
ค่อยได้เราไม่ได้พก
ก็ไม่รู้
เออแต่แต่
เงินสดแล้วไง
มันคืออะไรนะคะแต่
บางทีมัน
อร่อยค่ะลูกอมฮูสีอย่าลืมไปซื้อ
มันก็น่าจะรับโอนเนี่ยได้
ไม่ใช่มันคือแบบ
เซเว่นใกล้บ้านคุณนะคะ
เหมือนเขาไม่ชิน